สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับไหนคนเล่าบอกว่านิทานของไอซอไม่เกี่ยวกับคดีชัยพล เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของไอซอที่ไปรับจ้างอุ้มศพเฉยๆแล้วมันฝากบอกออกชื่อถึงชัยพลทำไม แล้วมุนีเอาคลิปไอซอไปให้ชัยพลดูทำไมตอบได้ไหมไอซอมันรู้แม้กระทั่งจะมีการจัดฉากทำร้ายชัยพล ขนาดนี้น่าจะออกมาเป็นพยานปากเอกวันที่ยี่สิบสามเนาะ ตัวไม่มาก็ส่งคลิปมาก็ยังดีหรือต้องรอผีพรายกระซิบของไอเตี้ยฮา ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าโอ้ยนอละครเรื่องไอซอกับอีจุดจุดจุดถัดมานะครับบอกว่า ทั้งเอาคลิปไปให้ชัยพลดูทั้งยืนยันด้วยคำพูดว่าเรื่องจริงพูดว่าไอซอกลัวอันตรายไม่กล้าออกมาแล้วไอซอบอกให้ไปเอาคลิป ที่จลันจลันวงวง สาธยายไม่หมด ที่พวกมันนั่งพร่ามาตลอดถัดมานะครับบอกว่า เอฟ ซี บอกมาดามรักลุงช่วยหาทางให้ลุงรอดทุกอย่างอ่านแล้วขำถัดมานะครับบอกว่า เพราะมีการปั่นให้เรื่องมันอยู่ในกระแส ทั้งเรื่องนักสืบลงพื้นที่อะไรต่างๆนานา ทุกคนเลยเกรงเขม็งกันหมด ใครตดดังก็ตกใจใครแปลกหน้ามาก็คอยจับผิด จนเกิด อย่างกรณีในโพธิกับหนูหวยมีการเฝ้าระวังเป็นรปภ.กันกลายเป็นชีวิตชาวบ้านกกอกไม่เป็นสุข ถูก YouTube จับตามอง ทั้งหมดนี้มันเป็นการปั่นกระแสให้ชัยพล ยังขายได้ให้คนยังติดตามถัดมานะครับบอกว่าคนที่ชอบโม้มีสายข่าวอยู่ในพื้นที่แหละตัวเริ่มเลยค่ะเท่าที่หนูติดตามมาความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ Morning ค่ะวันนี้งดนอนนาแต่จะไปหาเหตุตามหลักฐานที่มีอย่างที่บอกว่าพยานปากหนึ่งไม่มีทางให้การเท็จแน่ๆคือซากศพศพน้องชมพู่ให้การอย่างไรบ้าง หนึ่ง ให้การว่าหนูเสียชีวิต ช่วงระยะเวลาวันที่สิบสองพฤษภาคมหกสามเวลาบ่ายๆถึง สิบสาม พฤษภาคม หกสาม เวลาบ่ายๆ สอง ให้การว่า ไม่ได้มีใครทำร้ายหนู แต่หนูอดน้ำอดอาหารจนเสียชีวิตเอง สาม ให้การว่าหนูตายตรงนั้นด้วยรอยเลือดตกหลังความตาย นั่นยืนยัน ตรงตามท่านอนตาย สี่ ให้การว่าการตาย หนู บุกป่าฝ่าดง เดินบากบั่นมาถึงจุดเสียชีวิต ร่องรอยแผลตุ่มพุพองที่เท้ายืนยันคำให้การและรอยหญ้าบาดกิ่งไม้เกี่ยว มีรอยเลือดซิบยืนยันว่าแผลเกิดขึ้นก่อนเสียชีวิต เพราะพยานปากนี้ให้การหนักแน่นและยังมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสำทับสนับสนุน ข้อมูลของพยานซากศพ ทางฝ่ายพนักงานสอบสวน ถึงกับต้องเปลี่ยนบทใหม่ ให้มีช่วง ที่เด็กเดินขึ้นเขาเอง ให้ตรงกับร่องรอยบนศพ จะให้ใครอุ้มไปใส่กระสอบ ไปไม่ได้อีกแล้วเพราะ ร่องรอย ตามขาตามหลังจะอ้างยังไง อีกทั้งที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าจุดที่ว่าเอาเด็กไปซ่อนนั้น ตอนค้นหาเด็กหายบ่ายๆวันที่สิบเอ็ด มีคนไปหาตรงนั้นแล้ว ไม่เจออะไรดังนั้น จึงกลายเป็นว่าเด็กฟื้นและเดินออกจากที่ซ่อนขึ้นเขาไปก่อน จึงไม่มีใครพบเด็ก แต่เปลี่ยนบท มาแบบนี้ก็ยังมีเรื่องให้สงสัย และยังไงเขาหากันทั้งหมู่บ้าน ไม่มีใครเจอเด็กแต่ชัยพลและสมพรไปเจอเก่งจุงเบย จำเลยสองคนไปเจอแล้ว ถึงเอาศพเด็กไปอำพรางที่จุดพบศพ ตรงนี้ต้องระวังไปเจอยังไงเมื่อไหร่เพราะว่าเด็กหาย ไปแล้วเกินหกชั่วโมงรอยเลือดตกมันจะไม่เปลี่ยนแล้วนะคะ แต่นี่ รอยเลือดตกมันเข้ากันเป๊ะ กับท่านอนตายตรงนั้น อีกอย่างที่สำคัญทำไมทำไมอะไรจูงใจให้กระทำผิดชัยพลออกจากสวนยางบนเขากลับมาบ้านมาอาบน้ำจะไปรับพระตามนัดและอะไรดลใจ ให้เดินลัดสวนยางไปบ้านน้องเมียเพื่อลักพาตัวหลานสาว มีใครตอบได้บ้าง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เอาแล้วไง ไอ้ซอขอเคลียร์ เพราะน้าแต่แจ้งความตามหา กลัวจะโดนคดี แถมยังเพิ่งรู้จากหน้ากากขาวว่า มาดามเปิดรับบริจาคอ้างตัวเอง แต่ไอ้ซอไม่ได้สักสลึง งานนี้เลยต้องเปิดใจสักหน่อย ตรูให้คลิปเห็นหน้าจะจะไปแล้วว้อย แต่ทำไมเงียบ ทำไมคนรับคลิป อมพนำ ไม่เอาไปให้ใช้ช่วยชัยพล ตรูบ่ฮูบ่หันตุยเนอร์ สูหาคนรับผิดชอบกันเองเตอะ อีฉันว่างานนี้สนุก เหมือนไอ้ซอจะแหกมาดามเสียแล้วงานนี้ เพราะคลิปนี้อีฉันจิกมาจากช่องหนึ่งใน YouTube ไม่ถูกกันแล้วกับมาดาม ขอนั่งบนนกเพลง ตีชิง พยักยิ้ม ชมตะกวด กัดกันฮา คลิปนี้ไม่ใช่ของช่องยมทูต แต่ใช้คลิปต้นแบบของช่องยมทูต ส่วนเสียงไอซอเอามาจากช่องเล็กๆช่องหนึ่ง ที่เคยเป็นสาวกของนกแสก แต่ตอนนี้น่ะแตกคอกันแล้ว เป็นการตัดต่อเอาเสียงมาใส่อีกคลิป ย้อนเกร็ดเท่านั้น ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า อยากให้ได้อยากให้โดนกันทุกคน ยิ่งหมาดำใหญ่โตนักถึงขนาดไปร้องเรียนพี่หลวง ขอให้กำจัดพวกนี้เร็วๆ เงินที่ได้ไปขอให้หมดไวยิ่งกว่าเททิ้ง ถัดมานะครับบอกว่าเราว่าเสียงคล้ายเด็กเปรตคนนั้นแต่แรก ถัดมานะครับบอกว่าคิดเหมือนกันเลย ถัดมานะครับบอกว่าเสียงเหมือน YouTube ที่ใส่หมวกไหมพรม ตอนนี้ไม่เห็นมาค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า นะแต่ต้องกันในซอไว้เป็นพยาน ถัดมานะครับบอกว่า เสียงนี้คล้ายเสียงเด็ก ถัดมานะครับบอกว่า ใกล้กระจ่างละ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วันที่ยี่สิบสาม รู้กันแล้วว่าเป็นวันอะไร แต่กล่องดำยังไม่รู้ว่าเป็นของใคร ฮ่า ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าเป็นของตัวเอง ห้าม มั้งครับ ถัดมานะครับบอกว่า มีแต่น้ำลายเหมือนกันกับพวก สิบแปด มงกุฎ หลอกได้แต่พวกสมองฝ่อ ถัดมานะครับบอกว่า หนูก็งงทำไมป่านนี้เรื่องกล่องดำถึงไม่ กระดึบไปไหนเลย ถัดมานะครับบอกว่าก่อนหน้านี้เล่นใหญ่ แต่พอปัจจุบันถามไล่ให้ไปไกลๆที่สำคัญน่ะ ไม่ปริปากบอก คนที่รัฐสภาตัวเอง ให้ถ่ายคลิปคือใคร แถมยังจะรับทำคดีที่ลูกเขา จะว่าความแม่โดนหมิ่น สนิทกันยัง ถัดมานะครับบอกว่า ทำแสดงธรรมว่าไม่มีปัญญาลากเขาออกมาเอง ก็อย่าลากคนอื่นไปยุ่ง ถัดมานะครับบอกว่า แรกๆ ก็พูดอีกไม่เกิน สิบห้า วันรู้เรื่อง ฮ่าฮ่าฮ่า เงียบอย่างเป่าสาก ชั่วโมงนี้ หลงกดไปหลายวิว ชิชิ ถัดมานะครับบอกว่า เมื่อก่อนไปกดไลค์ให้ทุกคลิป เมื่อสักครู่เข้าไปกดออกเกือบทุกคลิป ถัดมานะครับบอกว่าเลิกดูนานแล้วค่ะ ตั้งแต่ไปหาลุงไม่เจอ แล้วมาไลฟ์พร่ำเพรื่อต่อว่า ทำเก๋าอะค่ะ เลิกติดตาม เลิกกดดูค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ต้องเปิดพร้อมกับ จุดๆๆ ถึงจะดีค่ะ รับรองว่ามันพะยะค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เอฟ ซี ที่อยู่เมืองนอกน่ะ รู้ดีว่าเป็นของใคร ข้อมูลเพียบ ฉะนั้นอย่าถามอีกเรื่องกล่องดำน่ะ จบนะฮะ ถัดมานะครับบอกว่า พูดจะเป็นปีกล่องดำแม่ง ไม่เปิดเผยสักที ในกล่องมีคลิปลับหรือไงครับ